ครับในขณะนี้นะครับก็ได้เกิดเหตุอิฐบล็อกภายในแคมป์คนงานของโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ของหมู่ที่เก้าตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก็ได้เกิดล้มลงมาทับคนงานจนได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายส่วนเรื่องราวของการเกิดเหตุในครั้งนี้และสาเหตุของการเกิด อิฐบล็อกล้มทับคนงานเกิดขึ้นได้เช่นไรเราไปติดตามรับชมเรื่องราวในครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ภาพที่ปรากฏที่ท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับคือภาพของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนั้นกำลังให้การปฐมพยาบาลคนงานที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นหญิงสาวจำนวนสองรายซ้ายมือที่ทุกท่านได้เห็นนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะมีอาการหนักสุดนั้นชื่อนางสาวเทียมนะครับอายุสิบแปดปีเป็นชาวกัมพูชามีอาการทางกระดูกตามร่างกายนะครับไม่สามารถที่จะลุกขึ้นเดินได้ส่วนทางขวานะครับเสื้อที่มีคาดแดงนั้น เป็น ชื่อนางสาวหมิวนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวลาวนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็สามารถลุกขึ้นเดินได้ดังที่ปรากฏให้เห็นในตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นได้เช่นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามนางสาวหมิวซึ่งเป็นสาวชาวลาวที่เดินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า เพราะเหตุใดนะครับถึงได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นจนทำให้เกิดมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมถึงตัวเขาเองนั้นได้รับบาดเจ็บขึ้นได้นะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของคนงานที่กำลังมุงดูเหตุการณ์ และกำลังเป็นภาพของการช่วยเหลือ นางสาวเทียมนะครับซึ่งเป็นชาวกัมพูชารายนี้อยู่ ซึ่งภายหลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหลังจากทำการปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายแล้วก็จะทำการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายนำส่งยังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรที่สิบนะครับเพื่อให้ทางแพทย์นั้นได้ทำการรักษาคนเจ็บทั้งสองรายนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปสอบถามนางสาวหมิวชาวลาวกันนะครับว่า ขณะเกิดเหตุนั้นได้เกิดอะไรขึ้นเอาละครับเราไปรับฟังคำสัมภาษณ์ในครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ อึ๊บหนูคนไทยหรือคนไหนเนี่ย
บัตร คนไทยไหมพูดได้ไหมคนไทยได้ไหม
คนคนไทยปะ โอเคโอเคโอเคคนไทยนะ อ่ะไป
คนลาว
อ๋อคนลาว อายุเท่าไหร่อาจ๊ะ ยี่สิบเอ็ดโอเค
เดี๋ยวก็
หนูมันเกิดเหตุยังไงลูกเล่าให้ฟังหน่อยดิ ทำไมถึง
หนู หนูกับน้องเขาก็นั่งกินขนมก็เทเทปูนเพิ่งเสร็จแล้วก็
อ่า
แผลตรงนี้
ครับ
รอย
พากัน
รอยช้ำอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย
พัก พักเหนื่อยอ่ะ
อ่า
เสาเหนื่อยก็
อย่างอื่นไม่เป็นไรสกอตเต็มทุกอย่าง
กำลังกินขนมกันกินไม่กี่คำหรอกไม่รู้ว่าถล่มทับยังไง
อ๋ออิฐหล่นทับอะนะก็นั่งอยู่ตรงอิฐพอดีใช่ไหม
ใช่ ใช่อิดอยู่ตรงลังหนูอ่ะหนูนั่งแบบนี้ใช่แล้วหนูนั่งกินแหละน้องเขาก็นั่งข้างหน้าของหนูอ่ะนั่งกินซึ่งหน้ากันแล้วก็
อิฐบล็อกกันนะครับอิฐบล็อกกันนะอ๋อ ครับ ครับ
กินไม่กี่คำอ่ะ
หล่นมาเลย
ใช่ ไม่รู้ตัวเลยว่าหล่นได้ไง
อ๋อ ครับ หนูอายุเท่าไหร่ลูก
อ้าวเดี๋ยวอากาศ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดชื่ออะไรจ๊ะ
มิว
ชื่อมิว น้องมิว แล้วคนนู้นชื่ออะไร
ซื้อเทียม
ชื่อเทียม อายุเท่าไหร่คนนั้น
ซื้อก็
อ๋อไปเปลี่ยน
ประมาณเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดเนาะ เป็นคนงานทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่
ช่างช่างอะไรกันนะลูก ช่างช่างทำอะไรกันลูก
ทำ
เอาเทปเปล่า
ภาษา
ก่อสร้าง